เดี๋ยวมาดูหมายข้างทางช่องเล็กๆนี่ครับนะนะไม่รู้จะมีตัวเปล่านะ แล้วก็เดินตีไปเรื่อยๆมีแค่ช่องเล็กๆนะ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> เอาว่ะ เอาว่ะ เฮ้ย ไซโลดิ ตุ้ม เฮ้ย เฮ้ย กระสงเปล่าวะเนี่ย น่าจะเป็นกระสงนะ ช่อนน่าจะติดแล้ว ไปไหนละ ตุ้ม ไม่เอาว่ะ ไม่เอาว่ะ ตุ้ม หืม